เอครับผมอยากรู้วิธีการต่อสู้ในคุกเนี่ยต้องทำไงบ้าง
วิธีการต่อสู้ในคุกนะครับมันไม่มีกฎกติกามันสามารถสู้ตรงไหนก็ได้การต่อสู้นี้ไม่ใช่เพื่อชัยชนะแต่มันคือการเอาชีวิตรอด
โอ้พี่เอสอนผมได้ไหมวันเนี้ย
ได้ครับผม
พี่รู้ป่ะวันเนี้ยผมมีโจทย์
ใครน้องเดี๋ยวพี่ไปจัดการให้เอาไหม
เขาเป็นลุงคนหนึ่งอายุเยอะแล้วแต่ว่าชื่อบัวขาว
เฮ้ย พี่ไปเหรอเอางี้ดีกว่าพี่อายุเยอะมากแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพี่สอนวิชาป้องกันตัวให้ดีกว่าแล้ววิชาเอาชนะเขาให้ได้ให้ดีกว่า
เอ้าพี่บอกว่าจะปกป้องผมไงเราเป็นพี่น้องกันไหมเหรอ
แต่พี่บัวขาวเขาค่อนข้างจะ บึกบึนกว่าพี่เดี๋ยวพี่ฝึกวิชาให้
โอ้พี่นี่พี่กลัวปะเนี่ยพี่
พี่ไม่ได้กลัว
โอ้
พี่ว่าไปเอาชนะได้
โอเคเดี๋ยวเราไปเรียนกันดีกว่าไป
ไป
ครับผม
ข้างในเนี่ยเขาไม่ใช้มือเปล่าต่อสู้นะมันต้องมีอาวุธกันหน่อยดูชิ้นแรกของพี่
โอ้
ไขควงเนี่ยกว่าพี่จะหามาให้ไปได้เนี่ยใช้เวลานานมากเพราะพี่ต้องมาฝนอีกให้มันแหลมเพื่อเป็นอาวุธ
โห นี่มันไม่ได้ใช้สำหรับไข่แล้วทุกคนดูดิอุ้ยคมกริบเลย
ครับ เวลาเราหลอกเจ้าหน้าที่เราก็จะเอามาไว้ฝั่งนี้
โอ้ โหมีการสับด้าน
สับได้เพราะข้างในมันต้องมีวิชาหลบซ่อนด้วยไม่ใช่ว่าเราเอามาฝั่งนี้แล้วเราไว้อย่างนี้เลยเผื่อเจ้าหน้าที่เจอเขาจะตีเราได้
อ่า โอ้ อ่า
อันต่อไปถ้าไปไปทำงานในกองงานไปสามารถเอากรรไกรเนี่ยมาช่วยตัวเองได้
อ่า ช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองในการป้องกันตัวสิไม่ได้ไปช่วยตัวเองอย่างนั้น
อ๋อโอเค อ่า
ถ้ามีศัตรูมาไปสามารถเอากรรไกรกดแยกร่างได้เลย
โอ้
เพื่อเป็นอันนี้
โอ้
ทั้งแทงทั้งฟันได้เลยเพราะมันมีคมสองฝั่งนี่ยังไม่จบนะมีแบบกระซวกลากไส้ออกมาด้วย
โอ้
มาอันต่อไป
โห
มันจะมีปุ่มเห็นไหมมันจะเป็นเหล็กกลมแต่ข้างในเขาใช้เป็นตะไบเราก็เอาตะไบเนี่ยมาตัดครึ่งนึงแล้วทำให้มันแหลมเวลาแทงเข้าไปลากไส้ทั้งเครื่องในออกมาหมดเลยคืออันนี้
โอ้ โคตรโหด
แต่ถ้าจะให้ดีแทงเข้าตูดเลย <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดอะไปไม่ต้องเอาเขาถึงตายหรอกเอาแค่สิ่งนี้ไปก็พอ
อะไรเนี่ยพี่มันใช้ฆ่าคนได้เหรอ
มันใช้เป็นอาวุธได้
ผ้าเนี่ยนะเป็นอาวุธในคุกใช้ไงอะพี่
ใช่แต่เราต้องใช้กับน้ำ
ทำไงอะ
ไปไปเจอผ้าราดน้ำลงไปเลยครับราดน้ำลงไปเสร็จทำอย่างนี้นะ
อ่ะ โอ้ เฮ้ยมันจะเจ็บเหรอแค่ผ้า
มันไม่เจ็บแต่ทำให้คู่ต่อสู้เสียหลักได้ถ้าฟาดเข้าตาไปก็สามารถเข้าไปเล่นในงานได้เลย
ขอลองหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับผม
ผมจะลองผ้าเช็ดหน้านะว่าเจ็บแค่ไหน โอ้โอ้ โอ้มันเจ็บมากกว่าที่คิดนะครับทุกคนพี่เอครับช่วยสอนผมไปล้มบัวขาวดีครับ
ได้ครับผม
ผมพร้อมเรียนแล้ว
อ้าวอาวุธ
แค่ผ้าเช็ดหน้าธรรมดาธรรมดาแบบนี้พี่เอสเขาก็เอามาประยุกต์ใช้เป็นอาวุธที่อันตรายได้ ผมเชื่อแล้วว่าเขาเป็นยอดนักต่อสู้แห่งวิธีการเอาตัวรอดด้วยวิธีสกปรกแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าอาวุธร้ายแรงอันต่อไปมันจะคืออะไร
วิชาต่อไปคืออะไรครับ
มันคือทรายเวลาเราเสียหลักล้มเนี่ยเราสามารถใช้ทรายเป็นอาวุธได้คือ้สาดใส่ตาถ้าเขาเสียหลักเราสามารถเข้าไปทำร้ายเขาได้แต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็สามารถหลบหลีกได้แต่ถ้าเราหลบหลีกเขาก็จะมาคืนเราได้พี่แนะนำให้ถ้าใช้ทรายแล้วเราสู้ไปเลย
อ่ะ โอ โอ
มีสิทธิ์ช้นะเยอะเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูครับผม
อ๋อมาโอ้
ผมคิดว่าวิธีนี้ work นะครับ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ผมจะนำไปใช้ แต่พี่เอสเขาไม่ได้สอนแค่วิธีการใช้อาวุธนะครับ เขายังสอนวิธีการใช้ชีวิตอีกด้วย
เฮ้ยกินงี้ไม่ได้แล้วไปกินงี้เองตายนะ
ตายเลยพี่
ตายเลยดิเวลาเองกินเองก้มหน้าเขาก็แทงคอได้
ต้องยังไงพี่
ต้องกินไปด้วยมองไปด้วยว่าเรามีโจทย์หรือเปล่าถ้าเราสร้างโจทย์ไว้เราก็ต้องยิ่งดูให้ดีแล้วเราค่อยๆกินถ้าเป็นไม่ได้ต้องชนกำแพงนะเพราะไม่เช่นนั้นทุกอย่างก็เป็นอาวุธได้แม้กระทั่งช้อนที่เรากินนะ
อ๋อ
อ้าวมองโจรมาแล้วแทง ไป ก่อนที่ไปจะไปสู้กับพี่บัวขาวพี่อยากฝากบอกอะไรไปหน่อยสำคัญที่สุดคือสายตาให้เราฝึกสายตามองถ้าเขาออกอาวุธอะไรให้เราออกไวกว่าอันนี้คือสำคัญถ้าเขาออกขาเราก็ต้องสกัดก่อนถ้าเขาออกแขนเราก็ต้องสกัดก่อนให้ได้สายตาเราต้องไวฝากไปด้วยครับ
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่เอสร่มเกล้ามนุษย์ทุกคนเกิดมาก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้รอดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เปรียบเสมือนการต่อสู้ จุดมุ่งหมายของมันคือชัยชนะ และไม่จำเป็นที่จะต้องมีข้อกำหนดหรือกติกาใดๆ ขอแค่เราชนะก็เพียงพอแล้ว เพราะคนที่ชนะเท่านั้นที่จะได้เขียนประวัติศาสตร์
การต่อสู้จริงไปต้องตื่นตัวตลอดเวลาถ้าไปเผลอเท่ากับไปตายเราก็ต้องหมั่นฝึกหมั่นใช้สายตาเอาตัวรอดด้วยวิธีใดก็ตามแม้กระทั่งวิธีสกปรกเราก็ต้องฝึกไว้เพราะวันนั้นเราอาจจะได้ใช้ก็ได้